เทศบาลนครเชียงรายนะพี่ลูก้ามาซ้อมตั้งแต่วันอาทิตย์ละหาสู้เขานะลูกนะ บี สี่หนึ่งแปด เทศบาลเมืองแพร่ครับสู้เต็มที่ บี สี่ศูนย์เก้า หนองบัวนครสวรรค์บ้านเราเอง บี สี่สองศูนย์ เด่นชัยจังหวัดแพร่นี่มามืดแรงมาก บี สี่ศูนย์แปด ศรีพนมมาศอุตรดิตถ์และ บี สี่หนึ่งสาม ครับ กำแพงเพชรจังหวัดกำแพงเพชรครับสี่คนไปต่อสองคนไป final สี่พร้อมแล้วขอเสียงสัญญาณครับ ไปแล้วยังไงดีพี่เลืองพี่เลืองกางเกงแดงเด็กน้อยเด็กน้อยทรงจีน <laughs> ไปแล้วนครสวรรค์ตามมาด้วยพี่ลูก้าจากเชียงราย ยังไงดีมาแล้วอันดับสามอันดับสี่เรียงลำดับมาเด่นชัยสู้เขานะลูกโอ้โหโอ้โหปาดยังไงดีโอ้โหโอ้โหเอาอันดับสี่โอ้อันดับสามอันดับสี่มันมากมันมาก ยังไงดีเด่นชัยอย่ายอมเขานะลูกนะ เรามันมามือเราต้องไปต่อ เจ้าเรือนกางเกงแดงจากหนองบัวนี่เป็นไง ซ้อมตั้งแต่ยังไม่ตั้งสนาม <laughs> มาวิ่งตั้งแต่เป็นลานจอดรถ มาแล้วเข้าโค้งอย่างเนียน แอบกระซิบมาว่าบอกว่าเป็นเด็กดากอนคิด <laughs> เออ นี่เป็นไงกลางขาดิ <laughs> ยังเหลือแค่ขึ้นอานยืนเท่านั้นแหละมาพี่ลูก้าจากเชียงรายเต็มที่มาไอ้ไม่อันดับสองอันดับสามอันดับสี่มาแล้วนี่ โอ้โหมันจริงๆ เดี๋ยว